แสงสีทองยามเย็นทาบทาท้องฟ้ากรุงเทพสาดส่องผ่านกระจกบานสูงของคอนโดมิเนียมหรูใจกลางเมือง อาริยามราช ยืนนิ่งอยู่ริมหน้าต่าง มองดูเส้นขอบฟ้าที่ค่อยกลืนกินดวงอาทิตย์ ในวัย 45 ปี เธอคือภาพลักษณ์ของความสำเร็จ ผู้จัดการฝ่ายสินเชื่อระหว่างประเทศของธนาคารชั้นนำ ชีวิตที่ใครหลายคนใฝ่ฝัน ตำแหน่งสูง รายได้ดี คอนโดหรู ลูกชายที่กำลังเติบโต แต่เบื้องหลังฉากหน้าที่สมบูรณ์แบบนั้น คือความว่างเปล่าที่กัดกินหัวใจเธอมานานกว่าทศวรรษ นับตั้งแต่สามีอันเป็นที่รักจากไปด้วยอุบัติเหตุเสียงเคาะประตูเบา ดึงเธอออกจากภวังค์ นนท์ลูกชายวัย18 ปี ยื่นหน้าเข้ามา แม่ครับทานข้าวยัง เดี๋ยวก่อนลูก แม่ขอเคลียร์งานอีกแป๊บหนึ่ง เธอหันไปยิ้ม รอยยิ้มที่ฝึกฝนมาอย่างดี เพื่อปิดบังความเหนื่อยล้าและโดดเดี่ยวที่เกาะกลุ่ม อย่าหักโหมนักนะครับแม่ นนท์พูดสั้นเทนก่อนจะปิดประตู หายเข้าไปในโลกส่วนตัวของเขา ทิ้งให้ความเงียบอันหนักอึ้ง กลับมาครอบงำห้องนั่งเล่นอีกครั้ง อาริยาถอนหายใจยาว เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอกราวกับจะเยาะเย้ยความเงียบแผ่วของเธอ เธอทรุดตัวลงบนโซฟานั่งหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา หน้าจอสะท้อนใบหน้าที่เริ่มมีริ้วรอยตามวัย เธอปลดล็อกหน้าจอด้วยความเคยชิน นิ้วเลื่อนไปหยุดที่ไอคอนสีชมพูสดใส Destiny Connect แอปพลิเคชันหาคู่ที่พิมพ์เพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเธอ บังคับกึ่งขอร้องให้ลองสมัครดู แกจะปล่อยให้ตัวเองเหี่ยวเฉาอยู่บนคานทองจริงๆ รออาริยา เสียงแหลมน้ำของพิมพ์ดังขึ้นในความคิด เปิดใจบ้างเถอะหน้าอายุแค่นี้เองยังสวยยังแซบอยู่เลย ลองดูไม่เสียหายหรอก เพื่อเจอคนที่ใช่จริง ๆ ตอนแรกเธอปฏิเสธเสียงแข็ง งานธนาคารที่ต้องระแวดระวังทุกฝีก้าว สอนให้เธอไม่ไว้ใจอะไรง่ายๆ โดยเฉพาะโลกออนไลน์ที่เต็มไปด้วยการหลอกลวง แต่ความเห่าที่ทวีความรุนแรงขึ้นทุกวัน ประกอบกับลูกชายที่เริ่มห่างเหินทำให้กำแพงในใจเธอเริ่มสั่นคลอน ลองดูสักครั้งจะเป็นไรไป เธอคิดนิ้วเรียวปัดหน้าจออย่างไม่ใส่ใจนัก โปรไฟล์มากมายหลั่งไหลผ่านตา ทั้งหนุ่มน้อยหน้าใส พ่อหมายวัยกลางคน หรือแม้แต่ชาวต่างชาติที่หวังหาคู่ชีวิตชาวไทย จนกระทั่งรูปหนึ่งดึงดูดสายตาเธอไว้ ชายชาวตะวันตกในชุดสูทสีน้ำเงินเข้ม ผมสีบลอนด์เข้มตัดสั้น ดวงตาสีฟ้าที่ดูอบอุ่นและฉลาดหลักแหลม ริมฝีปากมีรอยยิ้มบางๆ เขาดูราว50ต้น แต่ยังคงความสง่างามและมีเส้นอย่างน่าประหลาดใจ ชื่อโปรไฟล์ชัย International Investor หัวใจของอาริยาเต้นผิดจังหวะ ไปชั่วขณะ เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดด้วยแรงลึกลับ เธออ่านโปรไฟล์ของเขาคราวไอ เขาอ้างว่าเป็นนักลงทุนชาวอเมริกัน เชื้อสายเยอรมัน เดินทางบ่อย ทำงานด้านพลังงานสะอาด และกำลังมองหาลู่ทางลงทุนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะประเทศไทยที่เขาหลงใหลในวัฒนธรรมและผู้คน เขาระบุสถานะว่า โสด และกำลังมองหาความสัมพันธ์ที่จริงจัง ดูดีเกินไป สมองส่วนที่เป็นผู้จัดการธนาคารร้องเตือน แต่หัวใจส่วนที่โหยหาใครสักคนกลับกระซิบว่า แต่ถ้าเป็นเรื่องจริงละ มือของเธอเหมือนขยับไปเอง เธอกดปุ่ม หัวใจ สีชมพู ไม่ถึง5 นาที เสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้น Chai sent you a message. หัวใจของอาริยากระหน่ำเต้นราวกับกลองรบ เธอสูดหายใจลึกก่อนจะกดเปิดอ่าน Good evening, Aria. I must say your profile caught my eye. It's rare to find someone with both beauty and intelligence here. ใช้ข้อความภาษาอังกฤษที่สุภาพและชื่นชมอย่างตรงไปตรงมาทำให้แก้มของเธอร้อนเผา เธอใช้เวลาสักเรียบเรียงความคิดก่อนจะพิมพ์ตอบกลับไป Good evening, Chai. Thank you for your kind words. I'm just new here, exploring around. และนั่นคือการเริ่มต้นของทุกสิ่ง การสนทนาระหว่างเธอกับชัยดำเนินไปอย่างราบรื่นและรวดเร็วอย่างน่าประหลาดใจ เขาดูฉลาดรอบรู้และมีอารมณ์ขัน เขาสามารถคุยได้ทุกเรื่อง ตั้งแต่เศรษฐกิจโลกไปจนถึงอาหารไทยรสเลิศ เขาสนใจในงานของเธอ ถามคำถามที่แสดงให้เห็นว่าเขาใส่ใจและชื่นชมในความสามารถของเธอ และเขาก็ไม่ลืมที่จะหยอดคำหวานชื่นชมความงามและความเก่งกาจของเธออยู่เสมอ ไม่นานนัก เขาก็ขอ Line ID ของเธอ เพื่อที่พวกเขาจะได้คุยกันได้สะดวกขึ้น อาริยาลังเลเพียงครู่เดียว ก่อนจะให้ไปความสัมพันธ์ของพวกเขาก้าวกระโดดไปอีกขั้นในโลกเสมือนจริง เขาส่งรูปมาให้เธอดูมากมาย ทั้งรูปวิวสวยจากเมืองที่เขาไปเยือน รูปอาหารหรูหรารูปเซลฟี่ในชุดทำงาน และรูปที่เขาอ้างว่าเป็นครอบครัว พ่อแม่ที่เสียไปแล้ว และลูกสาวที่โตเป็นสาว และมีครอบครัวของตัวเอง เขาบอกว่าเขาหย่ากับภรรยามาหลายปีแล้ว และตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ เขาส่งข้อความเสียงมาทุกวัน เสียงทุ้มนุ่มลึก พูดภาษาอังกฤษสำเนียงอเมริกัน ที่ฟังดูมีเซนส์ Good morning, my beautiful Ariya. การสนทนาระหว่างเธอกับชายดำเนินไปอย่างราบรื่นและรวดเร็วอย่างน่าประหลาดใจ เขาดูฉลาดรอบรู้และมีอารมณ์ขัน เขาสามารถคุยได้ทุกเรื่อง ตั้งแต่เศรษฐกิจโลกไปจนถึงอาหารไทยรสเลิศ เขาสนใจในงานของเธอ ถามคำถามที่แสดงให้เห็นว่า เขาใส่ใจและชื่นชมในความสามารถของเธอ และเขาก็ไม่ลืมที่จะหยอดคำหวานชื่นชมความงามและความเก่งกาจของเธออยู่เสมอ ไม่นานนัก เขาก็ขอไลน์ไอดีของเธอเพื่อที่พวกเขาจะได้คุยกันได้สะดวกขึ้น อาริยาลังเลเพียงครู่เดียว ก่อนจะให้ไป ความสัมพันธ์ของพวกเขาก้าวกระโดดไปอีกขั้นในโลกเสมือนจริง เขาส่งรูปมาให้เธอดูมากมาย ทั้งรูปวิวสวยจากเมืองที่เขาไปเยือน รูปอาหารหรูหรารูปเซลฟี่ในชุดทำงาน และรูปที่เขาอ้างว่าเป็นครอบครัว พ่อแม่ที่เสียไปแล้ว และลูกสาวที่โตเป็นสาวและมีครอบครัวของตัวเอง เขาบอกว่าเขาหย่ากับภรรยามาหลายปีแล้ว Hope you have a wonderful day. I'm thinking of you. หรือ Good night, my angel. Dream of me. อาริยาที่ไม่เคยรู้สึกแบบนี้มานานหลายปี พบว่าตัวเองกำลังตกหลุมรัก ตกหลุมรักผู้ชายที่เธอไม่เคยเห็นหน้า ไม่เคยได้ยินเสียงสนทนาสด มีเพียงรูปภาพและข้อความเสียงที่อาจจะเป็นของใครก็ได้ แต่หัวใจของเธอกลับปฏิเสธที่จะยอมรับความจริงข้อนั้น เธอกำลังมีความสุข มีความสุขมากจนไม่อยากให้ใครมาทำลายมัน แกดูมีความสุขขึ้นนะ ช่วงนี้ พิมพ์เอ่ยทักขณะที่ทั้งสองนั่งจิบกาแฟกันในบ่ายวันเสาร์ ก็นิดหน่อยนะแก อาริยาตอบแก้มแดงระเรื่อ นิดหน่อยอะไร หน้าบานเป็นจานเชิงขนาดนี้ มีอะไรดีๆ ก็เล่ามาซะดี อย่าเก็บไว้คนเดียว พิมพ์ขัดคัน อาริยาตัดสินใจเล่าเรื่องคุณชัยให้เพื่อนฟัง เธอโชว์รูปโปรไฟล์และข้อความบางส่วนให้ดู พิมพ์มองรูปนั้นนิ่งๆก่อนจะขมวดคิ้วมุ่น อาริยา แกแน่ใจเหรอวะ พิมพ์ถามเสียงเครียด มันดู perfect เกินไปหน่อยไหม หล่อ รวย โสด แถมยังรักเมืองไทยอีกต่างหาก มันเหมือนหลุดออกมาจากนิยายเลยนะ แกอย่าเพิ่งอคติสิ คุณชายเขาเป็นคนดีจริง ๆ นะ เขาคุยเก่ง นิสัยดี แถมยังเข้าใจฉันทุกเรื่องเลย แล้วเคยเจอกันหรือยัง วิดีโอคอลละ พิมพ์ยิงคำถามสำคัญ ยังเลย เขาบอกว่างานเขายุ่งมาก บินตลอดเลย แต่เขาสัญญาว่าอีกไม่เกิน2 เดือนจะเคลียร์ทุกอย่างแล้วบินมาหาฉันที่นี่ อาริยาตอบเสียงอ่อยลงเล็กน้อย2 เดือน แล้วทำไมวิดีโอคอลไม่ได้ล่ะ แค่ไม่กี่นาทีเองนะ พิมพ์ยังคงไม่ลดละ แกฟังฉันนะอาริยา ฉันไม่ได้อยากขัดความสุขแก แต่ฉันเป็นห่วง ข่าว romance scam มันมีทุกวันนะ พวกนี้มันจะเอารูปคนอื่นมาสร้างโปรไฟล์หลอกให้เรารัก ให้เราเชื่อใจ และสุดท้ายมันก็จะหลอกเอาเงินแก คุณชัยไม่เป็นแบบนั้นหรอกนะ อาริยาขึ้นเสียงเล็กน้อย เขาไม่เคยพูดเรื่องเงินกับฉันเลยนะ มีแต่ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ เขายังส่งรูปพาสปอร์ตกับเอกสารบริษัทเข้ามาให้ฉันดูเลย เพื่อยืนยันว่าเขามีตัวตนจริงๆ เอกสารพวกนั้นมันปลอมกันได้ง่ายจะตายไป พิมพ์ถอนหายใจ เอาเป็นว่าแกคุยได้ แต่อย่าเพิ่งไปทุ่มเทอะไรมากนัก แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่มันเริ่มพูดเรื่องเงิน แกต้องสัญญากับฉันนะ ว่าแกจะมาปรึกษาฉันก่อน อาริยารับปากอย่างเสียไม่ได้ แต่ในใจก็แอบคิดว่าพิมพ์ช่างมองโลกในแง่ร้ายเกินไป แต่แล้วคำเตือนของพิมพ์ก็เริ่มมีเค้าลางแห่งความจริง หลังจากคุยกันได้เกือบ2 เดือน คุณชัยก็เริ่มเกริ่นถึงปัญหา แรกมันเริ่มต้นอย่างแนบเนียน ที่รัก ผมรู้สึกแย่จังเลย วันนี้ผมโดนล้วงกระเป๋าที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ต บัตรเครดิตพาสปอร์ตเงินสด หายหมดเลย ตอนนี้ผมติดอยู่ที่นี่เครียดมาก ไม่รู้จะทำยังไงดี อาริยาใจหายวาบ แย่จังเลยค่ะคุณชัย แล้วคุณแจ้งความหรือยังคะติดต่อสถานทูตได้ไหม แจ้งแล้วครับ แต่ขั้นตอนมันยุ่งยากมากที่แย่คือผมต้องจ่ายค่าโรงแรมกับค่าตั๋วบินใหม่แต่บัตรผมใช้ไม่ได้เลย ผมไม่อยากรบกวนคุณเลยจริงๆนะ แต่มันจำเป็นมาก คุณพอจะช่วยผมสำรองจ่ายไปก่อนสัก2,000 ยูโรได้ไหมครับ ประมาณ 70,000 บาทไทย เดี๋ยวผมกลับถึงอเมริกาเมื่อไหร่ ผมจะรีบจัดการโอนคืนให้คุณทันที ผมสัญญา อาริยาอึ้งไป เธอจำคำพูดของพิมพ์ได้แม่นยำ แต่เมื่อนึกถึงภาพคุณชัยที่กำลังเดือดร้อนอยู่คนเดียวในต่างแดน ความสงสารก็เข้ามาแทนที่เขาคงเดือดร้อนจริงๆ ถ้าเป็นเราก็คงแย่เหมือนกัน เธอคิดได้ค่ะคุณชัย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวฉันโอนไปให้ แล้วคุณจะให้โอนเข้าบัญชีไหนคะ ขอบคุณมากครับ ที่รักคุณคือนางฟ้าของผมจริงๆ ผมไม่มีบัญชีที่นี่เลย แต่ผมมีเพื่อนที่เป็นคนไทยอยู่ที่เยอรมนี เดี๋ยวผมจะส่งเลขบัญชีของเขาไปให้ คุณโอนเข้าบัญชีนี้ได้เลยนะครับ เขาจะกดเงินสดมาให้ผมเอง แม้จะรู้สึกตะขิดตะขวงใจกับการโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลที่สาม แต่ความสงสารและความต้องการที่จะช่วยเหลือคนที่เธอ รัก ก็มีอำนาจเหนือกว่า เธอตัดสินใจโอนเงินจำนวน 70 บาทไปให้ นั่นคือครั้งแรก และมันก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นไม่นานคุณชัยก็มีปัญหาใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอ ทั้งเรื่องเอกสารสำคัญหาย ต้องจ่ายเงินค่าดำเนินการด่วน ป่วยกระทันหัน ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล หรือรถเสียต้องจ่ายค่าซ่อม ทุกครั้งที่เขาขอเงิน เขามักจะมีเรื่องราวที่น่าเห็นใจมีคำพูดออดอ้อน และมีคำสัญญาว่าจะคืนเงินให้ในเร็ววัน พร้อมกับภาพอนาคตที่สวยงามรออยู่ อาริยาโอนเงินไปครั้งแล้วครั้งเล่า จากหลักหมื่นกลายเป็นหลักแสน และจากหลักแสนก็ใกล้จะแตะหลักล้าน เธอเริ่มปิดบังเรื่องนี้ กับพิมพ์ เริ่มกดเงินจากบัญชีเงินเก็บของตัวเอง อย่างลับ เธอเริ่มโกหกลูกชายเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นความรู้สึกผิด และความสับสน เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ แต่เธอก็ยังคงเลือกที่จะเชื่อ ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น ลุงสมบัติกำลังหัวใจพองโต ท่านเพิ่งถอนกำไรก้อนแรกออกมาได้100,000 บาท แม้จะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมไปบ้าง แต่ท่านก็รู้สึกว่าการลงทุนครั้งนี้คุ้มค่าจริงๆ โค้ชการลงทุนยังคงส่งสัญญาณดีมาให้ ท่านตัดสินใจทุ่มเงินเพิ่มเข้าไปอีก โดยไม่รู้เลยว่านั่นคือกลอุบายที่จะทำให้ท่านสูญเสียทุกอย่าง แล้วคุณชัยก็โยนระเบิดลูกใหญ่ลงมา และมันก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นไม่นานคุณชัยก็มีปัญหาใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอ ทั้งเรื่องเอกสารสำคัญหาย ต้องจ่ายเงินค่าดำเนินการด่วน ป่วยกระทันหันต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาล หรือรถเสียต้องจ่ายค่าซ่อม ทุกครั้งที่เขาขอเงิน เขามักจะมีเรื่องราวที่น่าเห็นใจ มีคำพูดออดอ้อน และมีคำสัญญาว่าจะคืนเงินให้ในเร็ววัน พร้อมกับภาพอนาคตที่สวยงามรออยู่ อาริยาโอนเงินไปครั้งแล้วครั้งเล่าจากหลักหมื่นกลายเป็นหลักแสน และจากหลักแสนกลายเป็นหลักแสน และจากหลักแสนก็ใกล้จะแตะหลักล้าน เธอเริ่มปิดบังเรื่องนี้กับพิมพ์เธอ เริ่มกดเงินจากบัญชีของตัวเองอย่างลับ เธอเริ่มโกหกลูกชายเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ความรู้สึกผิดและความสับสน เริ่มก่อตัวขึ้นในใจ แต่เธอก็ยังคงเลือกที่จะเชื่อ ที่รักผมมีโอกาสลงทุนครั้งสำคัญในโครงการพลังงานแสงอาทิตย์ ที่เวียดนามมันเป็นดีลที่ใหญ่มากจริงๆ ผลตอบแทนอย่างน้อย 50% ภายใน 3 เดือน แต่ผมต้องการเงินทุนเพิ่มอีก 3 ล้านบาท ถ้าเราหาเงินก้อนนี้มาได้ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปเลยนะ เราจะมีทุกอย่างที่เราฝันไว้ ผมจะบินไปหาคุณทันที เราจะแต่งงานกัน ซื้อบ้านริมทะเลอย่างที่คุณชอบ 3 ล้านบาท ตัวเลขนี้ทำให้อาริยาแทบหยุดหายใจ เธอรู้ว่าเธอไม่มีทางหาเงินก้อนนี้มาได้แน่ มันเยอะเกินไปค่ะคุณชาย ฉันไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอกค่ะ เธอตอบกลับไปตามความจริง ผมรู้ครับที่รัก แต่ผมเชื่อในตัวคุณ คุณเป็นผู้จัดการธนาคาร คุณต้องมีวิธีสิ บางที คุณอาจจะลองดูข้อมูลลูกค้าที่มีศักยภาพ หรืออาจจะใช้ช่องทางภายในเพื่ออนุมัติเงินกู้ระยะสั้นให้ผมก่อนได้ไหม ผมสัญญาว่าจะคืนให้ภายใน3 เดือน พร้อมดอกเบี้ยอย่างงาม ไม่มีใครรู้หรอก นี่เพื่ออนาคตของเรานะ คำพูดของเขาเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจอาริยา นี่เขาไม่ได้แค่ขอเงิน แต่เขากำลังขอให้เธอทำผิดกฎหมาย ผิดจรรยาบรรณ เขากำลังพยายามใช้เธอเป็นเครื่องมือในการเข้าถึงข้อมูลธนาคาร หรืออาจจะฟอกเงิน ความรักที่เคยมี ตอนนี้แปรเปลี่ยนเป็นความกลัวและความสับสนอย่างรุนแรง นี่ใช่คุณชายคนเดียวกับที่เธอเคยหลงรักหรือเปล่า หรือว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงเรื่องโกหกคำโต เธอไม่ได้ตอบข้อความของเขาทันที เธอต้องการเวลาทบทวนทุกอย่าง คำพูดของพิมพ์ ข่าวสาร ความรู้สึกสังรอนใจทุกอย่างถาโถมเข้ามาพร้อมกัน ในขณะที่อาริยากำลังสับสน ลุงสมบัติก็กำลังเผชิญกับความจริงที่โหดร้าย ท่านไม่สามารถถอนเงินออกจาก Global Vest Pro ได้อีกแล้ว โค้ชการลงทุน ก็บล็อกท่านไปแล้ว ท่านรู้ทันทีว่าถูกหลอก ความหวังพังทลายลงตรงหน้า เงินเก็บทั้งชีวิตหายไปในพริบตา ท่านตัดสินใจไปแจ้งความที่สถานีตำรวจ และตำรวจก็แนะนำให้ท่านไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมที่บกปอด อาริยาใช้เวลา2 วันจมอยู่กับความคิด ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจทำในสิ่งที่ควรทำมานานแล้ว เธอบอกกับคุณชัย ว่าเธอไม่สามารถช่วยเรื่องเงิน3 ล้านได้ แต่เธออาจจะช่วยเรื่องการรับเงินจากนักลงทุนคนอื่นได้ ถ้ามันไม่ยุ่งยากเกินไปนัก คุณชายตอบกลับมาอย่างรวดเร็วด้วยความดีใจ เยี่ยมไปเลยที่รัก งั้นผมจะให้นักลงทุนคนหนึ่งในไทยติดต่อคุณไปนะ เขาจะเอาเงินสดไปให้คุณ500,000 บาทก่อน คุณแค่ช่วยเอาเงินเข้าบัญชีคุณ แล้วโอนผ่านระบบคริปโตมาให้ผมก็พอ ผมจะสอนวิธีให้ง่ายนิดเดียว ผมให้ค่าเหนื่อยคุณ50,000เลย 500,000 บาท รับเงินสด โอนผ่านคริปโต ทุกอย่างชัดเจนแล้ว นี่คือขบวนการฟอกเงิน อาริยารู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว แต่เธอก็ตอบตกลงไป ได้คะ นัดเขามาได้เลย เธอรวบรวมหลักฐานทั้งหมด ทั้งข้อความแชท สลิปโอนเงิน รูปภาพ และข้อมูลบัญชีม้าที่เคยโอนไป แล้วเดินทางไปยังบกปอดอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้ไปคนเดียว เธอไปพร้อมกับพิมพ์โรโตอา ชาตรีต้อนรับเธอด้วยความเข้าใจ เขาฟังเรื่องราวล่าสุดด้วยความสนใจ นี่เป็นโอกาสดีมากครับคุณอาริยา เราจะวางแผนจับกลุ่มคนที่จะนำเงินมาให้คุณ นี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะสาวไปถึงตัวการใหญ่ได้ แต่คุณต้องเข้มแข็งและทำตามแผนของเราอย่างเคร่งครัดนะครับ อาริยาพยักหน้ารับ น้ำตาคลอหน่วย ดิฉันพร้อมค่ะ แผนการถูกวางขึ้นอย่างรัดกุม อาริยานัดให้นักลงทุน ซึ่งก็คือม้าคนใหม่ นำเงินมามอบให้ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ในช่วงเวลาที่มีคนพลุกพล่าน ตำรวจนอกเครื่องแบบจะกระจายกำลังอยู่บริเวณนั้น คอยจับตาดูทุกความเคลื่อนไหววันนัดหมายมาถึงอาริยา นั่งรออยู่ที่ร้านกาแฟตามที่นัดไว้ หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบจะลุกมาพิมพ์นั่งอยู่โต๊ะใกล้ใต้ ทำทีเป็นเล่นโทรศัพท์ แต่สายตาก็คอยสอดส่องไปรอบๆชายร่างท้วม สวมแว่นแดนดำเดินเข้ามาในร้าน เขามองหาอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินตรงมาที่โต๊ะของอาริยา คุณอาริยาใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เธอตอบเสียงสั่น ผมเอของมาให้ครับ เขาพูดพร้อมกับวางกระเป๋าเป้สีดำลงบนโต๊ะ อาริยาทำทีเป็นจะเปิดดูทันใดนั้น ตำรวจนอกเครื่องแบบที่นั่งอยู่โต๊ะข้างๆ และที่เดินปะปนอยู่ก็แสดงตัวเข้าชาร์จทันที ชาตรีต้อนรับเธอด้วยความเข้าใจ เขาฟังเรื่องราวล่าสุดด้วยความสนใจ นี่เป็นโอกาสดีมากครับ คุณอาริยา เราจะวางแผนจับกลุ่มคนที่จะนำเงินมาให้คุณ นี่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะสาวไปถึงตัวการใหญ่ได้ แต่คุณต้องเข้มแข็งและทำตามแผนของเราอย่างเคร่งครัดนะครับ อาริยาพยักหน้ารับ น้ำตาคลอหน่วย ดิฉันพร้อมค่ะ แผนการถูกวางขึ้นอย่างรัดกุม อาริยานัดให้นักลงทุน ซึ่งก็คือม่าคนใหม่ นำเงินมามอบให้ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ในช่วงเวลาที่มีคนพลุกพล่าน หยุดนี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ ชายร่างท้วมตกใจ พยายามจะวิ่งหนี แต่ก็ถูกรวบตัวไว้ได้ในที่สุด เขาสารภาพว่าเป็นเพียงคนรับจ้างขนเงิน ได้ค่าจ้างครั้งละ 5,000 บาท โดยไม่รู้ว่าต้นทางเป็นใครเหมือนเช่นเคย เมื่อข่าวการจับกลุ่มยังเงียบไปถึงหูคุณชัย เขาก็หายไปอีกครั้ง ไลน์ถูกบล็อก โปรไฟล์ถูกลบ เหลือทิ้งไว้ เพียงความเจ็บปวดและเงินที่สูญเสียไปเกือบ3 ล้านบาทของอาริยา และเงินเก็บทั้งชีวิตของลุงสมบัติ อาริยาไม่ได้เสียใจที่คุณชัยหายไป แต่เธอเสียใจที่ตัวเองโง่เขลาและอ่อนแอจนตกเป็นเหยื่อได้อย่างง่ายดาย เธอโกรธตัวเอง โกรธนักต้มตุ๋นและโกรธโลกที่ไม่ยุติธรรม แต่เธอก็ไม่ยอมจมปลักอยู่กับความทุกข์นานนัก เธอรู้ว่าเธอต้องลุกขึ้นสู้ ไม่ใช่เพื่อตัวเองคนเดียว แต่เพื่อคนอื่นๆ ที่อาจจะกำลังตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกับเธอ เธอให้ความร่วมมือกับโลโอ ชาตรีอย่างเต็มที่ให้ข้อมูลทุกอย่างที่เธอมี แม้ว่ามันจะเจ็บปวดที่ต้องรื้อฟื้นความทรงจำเลวร้ายเหล่านั้น ตำรวจสามารถขยายผลจากการจับกุมม้าคนล่าสุด จนสามารถทลายเครือข่ายบัญชีม้าในไทยได้บางส่วน และกำลังประสานงานกับตำรวจสากล เพื่อช่วยชาตัวการใหญ่ในต่างประเทศ อาริยากลับไปทำงานธนาคาร เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ผู้บังคับบัญชาฟังด้วยความสัตย์จริง โชคดีที่ผู้บังคับบัญชาเข้าใจและไม่ได้ตำหนิเธอ แต่กลับให้กำลังใจและชื่นชมที่เธอกล้าหาญพอที่จะเปิดโปงเรื่องนี้ เธอกลับไปใช้เวลากับนนท์มากขึ้น พูดคุยกันมากขึ้น ความสัมพันธ์ที่เคยห่างเหินกลับมาแน่นแฟ้นอีกครั้ง เธอกลับไปหัวเราะกับพิมพ์ ไปเที่ยวไปทำกิจกรรมต่างๆที่เคยละเลย ไปเธอตัดสินใจเข้าร่วมกลุ่มสนับสนุนเหยื่อ romance scam เธอได้พบปะพูดคุยกับคนที่ประสบชะตากรรมคล้ายกัน ได้แบ่งปันประสบการณ์ได้ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และที่สำคัญที่สุด เธอได้ใช้ความรู้ความสามารถในฐานะ banker ช่วยเหลือให้คำปรึกษาด้านการจัดการหนี้สิน และการป้องกันตัวเองให้กับสมาชิกคนอื่น กับสมาชิกคนอื่นๆ เรื่องราวของอาริยาถูกนำเสนอผ่านสื่อ โดยเธอไม่เปิดเผยชื่อจริง เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยสังคมชาตรีอย่างเต็มที่ให้ข้อมูลทุกอย่างที่เธอมี แม้ว่ามันจะเจ็บปวดที่ต้องรื้อฟื้นความทรงจำเลวร้ายเหล่านั้น ตำรวจสามารถขยายผลจากการจับกุมม้าคนล่าสุดจนสามารถทลายเครือข่ายบัญชีม้าในไทยได้บางส่วน และกำลังประสานงานกับตำรวจสากลเพื่อช่วยชาตัวการใหญ่ในต่างประเทศ เธอหวังว่าเรื่องราวของเธอจะช่วยให้คนอื่นตื่นตระหนักถึงอันตราย และไม่หลงเชื่อกลวงเหล่านี้ ง่าย ชีวิตในกรุงเทพยังคงดำเนินต่อไป ตึกสูงยังคงตั้งตระหง่าน ผู้คนยังคงเร่งรีบอาริยายังคงยืนมองเส้นขอบฟ้าจากคอนโนดของเธอ แต่ตอนนี้แววตาของเธอไม่ได้เต็มไปด้วยความโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วมันเต็มไปด้วยความเข้าใจความเข้มแข็ง และความหวัง